อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วะบิฮินัสตะอีน นุศ็อลลีวะนุซัลลิมอะลาเราะซูลิลกะรีม วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน ท่านเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนราธิวาส นายกอุเซงยาวอฮัสซัน ประธานอำนวยการจัดงาน คุณเมธาเมฆารัตน์ ท่านประธานมูลนิธิอันบายานเพื่อการศึกษา ประธานกรรมการอิสลามประจำจังหวัดนราธิวาส ผู้อำนวยผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานสำนักนายกรัฐมนตรีประจำภาคใต้ หัวหน้าส่วนราชการผู้นำศาสนาผู้นำชุมชนสื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ผมมีความยินดีอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติมา ร่วมในพิธีเปิดงานระดมทุนวะกัฟมาดีนะตุลกุรอาน สร้างน้ำใจสู่ดินแดนแห่งอัลกุรอานในวันนี้ และขอชื่นชมในความคิดการสร้างศูนย์การศึกษาที่รวมไว้ซึ่งสถาบันฮะฟิซอัลกุรอานสถาบันภาษาศาสตร์นานาชาติ และสถาบันการศึกษาที่รับการรับรองจากกระทรวงสาธารณสุขเหล่านี้จะเป็นเครื่องมือและ กระบวนการที่ดียิ่งในการจัดระเบียบอนาคต เยาวชนมุสลิมให้มั่นคงทั้งในการศึกษาการศาสนาและสังคมโดยรวม ข้าพเจ้าขอเป็นกำลังใจให้แก่ท่านคณะทำงานการระดมทุนและขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธา ร่วมกันบริจาคเพื่อที่วะกัฟแห่งนี้และเชื่อมั่นว่าด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจในการสนับสนุนส่งเสริมโดยการระดมทุนของทุกฝ่าย ทั้งคณะกรรมการที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ คณะกรรมการที่ปรึกษา คณะกรรมการมูลนิธิอันบายานเพื่อการศึกษา คณะกรรมการฝ่ายต่างๆตลอดจนชุมชนใกล้เคียงที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันจัดงานในครั้งนี้ นับเป็นนิมิตหมายอันดียิ่งที่ทุกคนได้มีโอกาสร่วมเป็นสักขีพยาน ข้าพเจ้าขอพรจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ที่ดินวะกัฟนี้เป็นสถานศึกษาเพื่อบุตรหลานและบรรดาผู้สนใจทั้งหลายได้มาศึกษาณสถานที่แห่งนี้อันเป็นการเสริมสร้างคุณภาพชีวิตและจิตวิญญาณให้สะอาดบริสุทธิ์เป็นบ่าวที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สืบไป ครับอันนี้ได้วานำสมควรขอเรามาขอ ขอพรจากพระพุทธเจ้าขอดุอาร่วมกันนะครับ อัลฟาติฮะห์ อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ศิรอตัลลซีนะอันอัมตะอะลัยฮิม ฆอยริลมัฆฎูบิอะลัยฮิมวะลัดฎอลลีน บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน อัลลอฮุมะฟตะฮ์ลานาอับวาบัลค็อยรวะอับวาบัรเราะห์มะฮ์วะอับวาบัลซิฮ์วะอับวาบัรกะ
อามีน
อัลลอฮุอะอินนาวะอะลัยนาวะอันซุรนาวะลาตันซุรอะลัยนาวะฮดินาวะยัสซิรลานานูดาบิเราะห์มะติกะยาอัรฮัมรรฮิมีนอัลลอฮุมะซัลลิมนาวะซัลลิมดีนาวะซัลลิมอีมานาวะซัลลิมวะซัลลิมตอฮีดนะ วะซัลลิมมะริฟะตนะวะซัลลิมอัจซาดนะ วะซัลลิมอัรวาฮนะวะซัลลิมอิควานะมินัลมุสลิมีนกุลฮุมอัจมะอีน ร็อบะนาตะกับบลมินนาอินนะกะอันตัสซะมีอุลอาลีมวะตุบอะลัยนาอินนะกะอันตัตตะวาบุรเราะฮีม ร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะฮ์วะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะฮ์วะกินาอะซาบันนาร ร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะฮ์วะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะฮ์วะกินาอะซาบันนารวะศ็อลลัลลอฮุอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีนซุบฮานะร็อบบิกร็อบบิลอิซซะติอัมมายัซิฟูน วะสลามุนอะลัลมุรสลีนวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน